เอาถัดไปครับในส่วนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนอกจากเรื่องของการเปิดประเทศแล้วนะครับก็มีความพร้อมในเรื่องของการเปิดเรียน
ครับ อืม
แต่เป็นการเปิดเรียนลักษณะของ on-site ผสมผสานนะครับอ่าซึ่งทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยนะครับใครที่จะเปิดแบบ
ครับ
on-site นะครับต้องผ่านการประเมินความพร้อมผ่าน Thailand Stop COVID Plus ด้วยนะครับ
ครับ
มีการรายงานติดตามการประเมินผลด้วยนะครับปฏิบัติอย่างเข้มข้นต่อเนื่องครูและบุคลากรที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงนะครับแล้วก็แดงเข้มนั้นต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มร้อยละแปดสิบห้าขึ้นไปสำหรับบุคลากรที่เป็นคุณครูนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆที่ไม่ใช่สีแดงหรือว่าสีแดงเข้มคุณครูต้องฉีดเข็มที่หนึ่งร้อยละแปดสิบห้าขึ้นไปนะฮะถึงจะ on-site ได้
อืม ครับ
นักเรียนนั้นไม่มีกำหนดนะครับแต่ว่าสาธารณสุขก็จะรณรงค์ความเข้าใจให้นักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและผู้ปกครองเองเพราะว่าโรงเรียนถ้าเป็นโรงเรียนประถมเนี่ยอายุยังไม่ถึงไงยังฉีดไม่ได้
อืม
ประถมส่วนใหญ่ที่ฉีดก็น่าจะเป็นป หก
ครับ
ปหก ที่อายุถึงเกณฑ์
สิบสอง
สิบสอง
ครับ
อ่าซึ่งไม่ทั้งห้องแน่นอน
เอยฉีดยังเอย
อย่างอย่างอย่างลูกสาวอย่างลูกสาวอย่างสิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ดอยู่
เอยสิบเอ็ด สิบสิบใช่ไหมอ่า ครับ
นะฮะอ่าก็ถือว่าในการเรียนเนี่ยบางที่นะครับอาจจะต้องขยับไป
อืม
ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วย
ครับ
นะครับอย่างโรงเรียนผมเนี่ยลูกที่อยู่สามคนเนาะ
อืม
เขาก็ให้ส่งชื่อนะแล้วจะให้นักเรียนมาเรียนวันหนึ่งประมาณสิบคน
ครับ อืม
อะไรประมาณนั้น
ก็คือค่อยๆค่อยๆขยับขยับไป
ใช่ใช่แล้วก็จะสลับกัน
อืม
สลับกันว่าไอคนนี้มาแล้วอีกคนนึงมา
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อาทิตย์หนึ่งอาจจะไปเรียนสองวัน
ใช่ใช่อะไรประมาณนั้น
อ่าสลับฟันปลากัน
นะฮะซึ่งในขในขณะเดียวกันโรงเรียนอื่นๆเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่จะมีการเรียนการสอนในลักษณะของ
ก็
on-site เนี่ยอย่างที่บอกก็คือสลับวันเอ่อสลับฟันปลาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแล้ว
อย่างโรงเรียนลูกผมที่สัตหีบเนี่ยเขาให้เลือกว่าหนึ่งพยเนี่ยจะไปเรียนที่โรงเรียน
ฮะ อืมอืมอืม
หรือจะเรียนออนไลน์ แต่ของผมเนี่ยผมก็เลือกให้เรียนออนไลน์ก่อน
อืม
คือใครอยากไปเรียนก็ไปเรียน แต่คนไปเรียนเขาก็มีการจัดสลับฟันปลานี่แหละไปไม่เยอะนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมก็รู้สึกว่าส่วนตัวนะ
เนาะมันยังไม่นี่เนาะ
เออคือตอนนี้ลูกฉีดเอ่อวัคซีนไปเข็มหนึ่ง
ครับ
กะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต้นเดือนพยเนี่ยเขาฉีดเข็มสองแล้วอ่ะเราน่าจะรู้สึกโอเคผ่อนคลายมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใน
อืมอืม อืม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 
step ต่อไป
เพราะว่าบางทีอะเราเราเราอาจจะดูแลแต่พอเด็กไปอยู่ในการรวมกลุ่มกันบางทีเรื่องความสกปรกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรากังวลไง
ใช่ คือเด็กก็ต้องยอมรับว่าการที่จะระมัดระวังเท่าผู้ใหญ่เนี่ย
เออ
ก็ก็คงไม่เท่าผู้ใหญ่
อืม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 ใช่
เด็กก็คือเด็กนะ เล่นนะฮะ และอย่างโรงเรียนเนี่ยก็ฝากไว้คือนอกจากทางคุณครูแล้วเนี่ย
ครับ
โรงเรียนเนี่ยเขายังมีในส่วนของพี่ๆที่ขับรถส่งนักเรียน พี่ๆที่ทำอาหารให้กับน้องๆ
อืม ใช่ใช่
พี่ๆที่ทำงานบ้าน พี่ๆภารโรงเนี่ยก็ก็ฝากไว้โรงเรียนนะก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของของความปลอดภัยด้วย
ครับ
เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
อืม อืม
นะครับอ่ะก็เตรียมพร้อมกันนะครับอ่า
ก็เหนื่อยกันหน่อยนะครับคุณครู